เคล็ดลับของการปลูกเมล่อนให้ปลอดโรคและปลอดแมลงนะครับ ฟาร์มเราใช้ไตรโคบิวพลัสนะครับ ซึ่งเป็นชีวภัณฑ์นะครับสำหรับป้องกันโรคและป้องกันแมลงในขั้นตอนเดียวนะครับไตรโคบิวพลัสเนี่ยประกอบไปด้วยเชื้อราไตรโคโดมานะครับ ซึ่ง สามารถที่จะป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชได้นะครับ ราน้ำค้าง ราแป้งนะครับ แล้วก็รากเน่าโคนเน่าต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีส่วนผสมของบิวเรียด้วยนะครับ อยู่ในซองเดียวกันเลยนะครับบิวเรียเนี่ยเป็นชีวภัณฑ์นะครับ เป็นเชื้อราที่ไว้ป้องกันกำจัดแมลงนะครับ แมลงหวี่ขาวนะครับ เพลี้ยต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับ โดยการฉีดเพียงครั้งเดียวนะครับไตรโคบิวพลัสนะครับ ขนาด 500 กรัมนะครับ ในซองเนี่ยนะครับ อัตราส่วนการใช้ก็อยู่ที่ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ใส่สารจับใบสัก2 ซีซีนะครับพ่นให้ทุก 5 วันนะครับ แล้วก็ ป้องกันโรคนะครับ ป้องกันแมลงได้ในขั้นตอนเดียว ต้นก็จะโตสวยสมบูรณ์นะครับ ปลอดโรคนะครับ เหมือนที่ฟาร์มเราใช้นะครับ ก็ทำให้การปลูกเมล่อนเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เราใช้นะครับทั้งพ่นนะครับแล้วก็ราดวัสดุปลูกนะครับพ่นเนี่ยเราจะพ่นทุก 5 วันนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ แต่ถ้าเราเจอพวกเชื้อราหรือแมลงนะครับ เราจะพ่นทุก 3 วันนะครับ แล้วก็ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เราก็จะใช้ไตรโคบิวพลัสเนี่ยนะครับ อัตราส่วนเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ราดนะครับทุก 10 ถึง 15 วันนะครับ เป็นประจำสม่ำเสมอตลอดการปลูกนะครับ ใช้ตลอดนะครับ ใช้ตั้งแต่ก่อนเริ่มการปลูกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะช่วยให้ต้นเมล่อนของเราเนี่ยมี ความแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปลอดโรคปลอดแมลงนะครับ ของเรา 187 ต้นนะครับ ในโรงเรือนขนาด6คูณ12 เมตรนะครับ ก็ยังอยู่ครบทุกต้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูในตะกร้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ